สาวมาจากกรุงเทพโอ้โหฝึกรถมาเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ฝ่ายเก็บบัตรเลยนะคะเช็ค แจกยากันยุงแมสหนึ่งกล่องเลยค่ะข้าวเหนียวสุดท้าย ค่ะ อนงวันนะคะแจกแมสค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ว่ามอบข้าวเหนียวศีรษะชนนะ ขอรับโน่นรถข้าวเหนียวค่ะ ข้าวซอยคะ อ๋อเมื่อปีใหม่นี้นะคะเราก็แจกของโดยการแจกอาหารกับพี่น้องประชาชนข้างๆบ้านเราเนี่ยค่ะเพราะว่าเราอยู่ตำบลปากแควแต่ว่าตำบลอื่นๆและผู้คนที่ผ่านไปหน้าบ้านนี้นะคะเราก็โบกแจกกันทุกคนนะไปครั้ง ตั้งแต่ครั้งแรกนี่ทำเรื่องของโควิดเราก็แจกส่งไปถึงบ้านเลย แจกเป็นเดือนนะคะพอครั้งที่สองก็วันแม่ วันแม่ก็แจกไปในฐานะที่เป็นแม่นะคะเป็นแม่ค้างคาวด้วยเป็นแม่ของลูกๆด้วยครั้งที่สามก็มีเมื่อวันปีใหม่ก็แจกแต่วันนี้ปีใหม่ก็ไม่ใช่แต่มันเป็นวันที่13 มกราค่ะ13 มกราคมเนื่องจากว่าวันนี้นะคะตัวเจ้าของเองคือท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ทีนี้พวกเราเป็นคนแวดล้อมนะคะก็จะเลยคิดว่าชวนแจกอาหารก็แล้วกันเพราะว่าในสถานการณ์อย่างนี้ค่ะจะทำอะไรมากมายกว่านี้ก็จะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเกิด ติดเชื้ออะไรกันไปใหญ่ก็เลยจัดระเบียบจัดอาหารโดยวันนี้ก็ทำข้าวซอยค่ะโดยที่ร้านกินเส้นนะคะก็เป็นร้านอาหารของเราเองก็จัดข้าวซอยมาแล้วก็ข้าวเหนียวก็อุดหนุนพี่น้องชาวตลาดและ มีขนมจากที่ในบ้านเราก็จัดมาแต่ทีนี้บังเอิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านทราบท่านก็จัดขนมมาโดยอำเภอศรีสำโรงก็เอาของโอท็อปของ อำเภอของตัวเองมาคีรีมาศกงไกรลาศพากันเอาของมาแจกพี่น้องประชาชนแล้วตัวท่านก็มาร่วมกันแจกด้วยก็ทำให้เป็นที่อบอุ่นใจเป็นที่ชื่นใจที่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดท่านสมศักดิ์ครบ67 ปีในปีนี้ พวกเราหลายหน่วยหลายฝ่ายมาช่วยกันแจกอาหารหลากหลายก็แจกกันจนเนี่ยค่ะใกล้จะครบแล้ววันนี้เราจัดถึง500 ชุดค่ะ500 ชุดค่ะเนี่ยสำหรับอนงวันเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ชอบแจกอาหารแบบนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นอาหารที่เราชอบทานแล้วเราก็ทำเองแล้วเราก็ให้พี่น้องได้ทานอย่างที่เราชอบแล้วเราทานเองเราก็คิดว่าอร่อยแล้วก็แบ่งปันกันไปเพื่อที่จะเป็น เหมือนกับเป็นน้ำใจของเราจริงๆเลยค่ะ ในฐานะหลังบ้านนะคะเราเป็นคนสุโขทัยเนี่ยก็อยากให้พี่น้องสุโขทัยนะคะมีความอยู่ดีเป็นดี มีความอยู่เย็นเป็นสุข เหมือนกับเราเป็นคนสุโขทัยในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีอาหารสมบูรณ์ก่อน แล้วก็เงินทองก็จะตามมา เราอยากให้หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยปราศจากไวรัสนะในปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั่วทุกคนค่ะ เอาละค่ะ ไปเปลี่ยนกางเกงเลยค่ะ ฟ้า แมสอย่างดีนะคะรักบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าคว่ำเลย ค่ะ ส่งให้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 ละค่ะ อ๋อสสเลยนะอันนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อรับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวรับช่องแมสแมสแมส แมสค่ะค่ะ เคยมาไหมคะ อ๋อทำไมเตรียมถุงได้ถูกต้องนะ เขาบอกเอาบอกอ๋อแจกบ่อยแจกเป็นเดือนเลยนะคะ ตรงนี้ หนึ่งกล่องเลยนะคะ ข้าวเหนียวเจ้าหน้าที่ของเรา